ตำรวจกระทืบศีรษะโจร เหตุเกิดขณะมอบตัว ชายคนหนึ่งยื่นฟ้องหลังถูกเจ้าหน้าที่กระทืบแบบ WWE ระหว่างการจับกุม Hector Medina-Pena เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย สี่ รายจากการปล้นเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันสิบห้า ภาพจากกล้อง dashcam แสดงให้เห็นรถที่ใช้ในการปล้นถูกตำรวจสกัดไว้ได้ เฮกเตอร์ได้ลงจากรถเป็นรายแรก ก่อนจะค่อยๆ อ้อมไปที่ด้านหลังของรถ เอส ยู วี พร้อมชูมือขึ้นเพื่อมอบตัว เจ้าหน้าที่โจเซฟ เอเนตาปรากฏตัวขึ้นพร้อมปืน เขาได้เดินเข้าไปหาเฮกเตอร์ และกระทืบศีรษะของเฮกเตอร์ในสไตล์ WWE เมื่อผู้ต้องสงสัยทั้งหมดได้ออกมาจากรถ เจ้าหน้าที่จอมโหดได้กลับไปที่เฮกเตอร์เพื่อใส่กุญแจมือ เขาถูกกล่าวหาว่าได้ใช้เข่ากดลงบนด้านหลังศีรษะของเฮกเตอร์ ผู้ต้องสงสัยวัย สามสิบสาม ปีรายนี้ได้รับบาดเจ็บกรามหักและฟันหลุดสามซี่ เขากล่าวหาว่าตำรวจมีความประพฤติก้าวร้าวและปฏิเสธสิทธิมนุษยชนของเขา คุณล่ะคะ คิดว่าเจ้าหน้าที่นายนี้ทำเกินไปหรือเปล่า อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ